นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาอุตุงคังกาจะสรัมพใจยปสิทธิปวันตุเตจยจยโทรณิโทรณิอุทติอุทตินาทินาทิชัยชัยคโกลตลละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลโนราจีชัยชัยคัมภีประสมพีนาเคนทนาคีปีสัตจะภูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงคีสุธาทานามุขจาชัยชัยวรุณนามุขาสาตราชัยชัยจัมปาหินาคกุลคันโทชัยชัยกัจจคนนตุรงสุกรภุชงสีหาปิยคาติปาชัยชัยวรุณนามุขายาตราชิตกิตเสนารีปุณสุทิโนรดีชัยชัยสุขาสุขาทีวีชัยชัยโทรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยโทรณีสานตินสัทธาชัยชัยมังกราชรัญญาภาวะเกชัยชัยวรุณนายเกชัยชัยรักขเสสุรภูชาเตชาชัยชัยพรหมเมนทคณาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรักโกชัยชัยนาโกวิรุณหโกวิรูปโคจันทิมารวิอินโทตเวนะเตโยจากเวโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจะปาจุนโหกุมาร